ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟค่ะวิ สรุปเงินเดือนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ สรุปยอดเงินเดือนทั้งหมดนะคะ ของเดือนนี้อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหกเก้า สตางค์นะคะ มากกว่าเดือนที่แล้วอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยสิบเอ็ดบาทจุดหกหก สตางค์นะคะ อายอดของ Nest นะคะ ตัวนี้จะมากกว่าพี่จอม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เนื่องจาก Nest ใส่เบี้ยขยันของน้องนะของสุพรรณีน้องสาวที่นั่งคลิกอยู่ในห้องต้อมนะคะ ห้าร้อย บาทนะคะ แต่ว่าจริงๆน้องได้เบี้ยขยัน สองพัน นะคะ ก็ต้องเพิ่มให้น้องอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ฉะนั้นยอดของ Nest จะดิบจะมากกว่ายอดของพี่จอมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะ มาดูในของเดือนนี้นะคะ พี่ก๊อฟรายละเอียดที่เพิ่มเข้ามาในเดือนนี้นะคะ จะมากผิดปกติเนื่องจากว่าจะมีในส่วนของการเบิก เงินกู้ยืมนะคะ เรื่องของกู้ยืมนะคะ จะมีอยู่สองท่านนะคะ ก็จะมีน้องอีฟนะคะ สองหมื่น บาทนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของพี่ตีนะคะ สามหมื่น บาทนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ในกรณีของน้องนัทนะคะ ที่ลาออกไปแล้วนะคะ จะต้องมีการคืนเงินออมของน้องนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ พี่ก๊อฟ แล้วก็ ในส่วนของการเบิกค่าน้ำมันนะคะ พี่ก๊อฟ ในส่วนของการเบิกค่าน้ำมันนี่จะมีของแอมนะคะ พี่ก๊อฟ ของแอมนะคะ เบิกค่าน้ำมันอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่ว่าจะมีในส่วนของที่หนิงเคยตกลงกับพี่ก๊อฟนะคะ ว่าในส่วนของค่าโทรศัพท์นะคะ คน คนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะคะ ของแอมนี่เบิกย้อนหลัง สอง เดือนนะคะ เนื่องจากน้องแอมเพิ่งย้ายมาดูแลในส่วนของ คิวโซล่าเนี่ยหลัง หลังจากนก กับฝนมานะคะ ก็เลยเบิกน้อยน้อยกว่านะคะ ส่วนในตัวของนกเองนะคะ มีค่าน้ำมันอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็จะมีเบิก ค่าโทรศัพท์นะคะ คนละ สี่เก้าเก้า นะคะ ของนกนี่ สาม เดือนนะคะ ในส่วนของ ฝนเหมือนกันค่ะ ค่าน้ำมันอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็จะมีเบิกค่าโทรศัพท์ สี่เก้าเก้า สาม เดือนนะคะ พี่ก๊อฟ ย้อนหลังตั้งแต่เดือนกันยานะคะ ของนกกับฝนนะคะ ส่วนของแอมนี่ตุลากับพฤศจิกานะคะ สอง เดือนนะคะ ต่อมานะคะ พี่ก๊อฟ อืมจะเป็นในส่วนของเบี้ยของล่วงเวลาก่อนนะคะ พี่ก๊อฟล่วงเวลาของกุ้งนะคะ จะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ สี่ร้อยสิบ บาทจุดเจ็ดห้า สตางค์นะคะ มีของอีฟห้าสิบสาม บาทนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของพี่กิตนะคะอ ของพี่กิตนี่จะเบิก โอ ที มานะคะ เก้าสิบห้า ชั่วโมง สามสิบ นาทีนะคะ คิดเป็นเงินอยู่ที่ สองพัน เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบสี่จุดสองเจ็ด สตางค์นะคะ แล้วก็พี่กิตจะเบิกค่าโทรศัพท์ แล้วก็เบี้ย เลี้ยงนะคะ อยู่ที่ สองพั สี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็ในกรณีในการหักนะคะพี่ก๊อฟอ๋อแล้วก็จะมีค่าน้ำมันขอโทษนะคะ มีค่าน้ำมันของในส่วนของทีมพี่ตีนะคะ จะมีของหลุยนะคะ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งยังอยู่ในตำแหน่งของโปรเฟสนะคะ ส่วนในตำแหน่งของแชมป์นะคะ เปานะคะ อยู่ที่ สี่พัน บาทนะคะ แล้วก็มีเดือนนี้ของอ้ำนะคะ เบิกค่าน้ำมันมา สองพัน บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นของแอมนะคะ วัชราพร สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ทั้งหมดรวมเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ที่เบิกค่าน้ำมันมาของทีมพี่ตีนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ พี่ก๊อฟจะเป็นในส่วนของ <coughs> เบี้ยขยันนะคะ เบี้ยขยันนะคะ จะมีเมนะคะ ห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีส่วนของนิวนะคะ ห้าร้อย บาทนะคะ ของอีฟ ห้าร้อย บาทนะคะ พี่ก๊อฟ แล้วก็จะมีในส่วนงานของต้อมนะคะ ของน้องเพื่อนนะคะ ห้าร้อย บาท แล้วก็ของรัตดากาญจนาสุพรรณีคนละ สองพัน บาทนะคะ เป็น หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ต่อมานะคะ พี่ก๊อฟ ในส่วนของเต้ยนะคะ ก็จะมีค่าล้างรถนะคะ ให้กับทีมพี่ตีนะคะ สามร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ส่วนทีนี้เรามาดูเรื่องของการหักนะคะ ที่เพิ่มเติมเข้ามาจะมีอยู่สองท่านนะคะ พี่ก๊อฟ มีของครีมนะคะ ของครีมนี่จะอยู่ที่ของครีมนี่จะอยู่ที่ สามพันหกสิบเจ็ด บาทนะคะ พี่ก๊อฟ เนื่องจากครีมมีการลา แปด วันนะคะ ที่ไม่ถูกต้องตามกฎแล้วก็เกินคะแนน เค พี ไอ แล้ว เน้นเลยต้องทำการหักนะคะ แล้วก็จะมีของหมูนะคะ แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท นี่คือ สองจุดห้า วันนะคะ ต่อมามาดูขาดลาสายนะคะ พี่ก๊อฟ ขาดลาสายนะคะของเดือนนี้ในส่วนของกรณีของคนที่ขึ้นตัวแดงแล้วเนี่ย ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมมานะคะ พี่ก๊อฟ ยังไม่โดนหักนะคะ มี มีอย่างของจูนเนี่ยไม่โดนนะคะ แต่จะมีค่าวันเกิด ห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็จะมีของหมูนะคะ ที่หักอยู่ แปดร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะคะ อยู่ที่ สองจุดห้า วันนะคะ ส่วนของครีมของนุ่นนี่ไม่มีนะคะ ส่วนของครีมนะคะ จะอยู่ที่ แปด วันนะคะ ในกรณีของครีมนี่จะมีการสาย ห้า ครั้งนะคะ ครั้งละ ศูนย์จุดห้า นะคะ เป็น สองจุดห้า นะคะ แล้วก็จะมีลากิจนะคะ อ่า หนึ่งวันนะคะ แล้วก็ลาฉุกเฉินอีก สาม วันนะคะ ทั้งหมด แปด แต้มนะคะในกรณีของครีมเนี่ยได้แจ้งไปทางพี่ไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าให้มีการพูดคุยกับน้องนะคะ เนื่องจากบางวันเนี่ยน้องไม่ได้ส่งใบลาเข้าระบบนะคะ ตามกฎระเบียบของบริษัท ตอนนี้นี่เนก็คุยกับทางพี่ไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ ครีมนี่รู้สึกจะมาเกเรไม่ลาเข้าระบบอยู่ประมาณ สาม เดือนหลังนะคะ พี่ก๊อฟ คือในกรณีของครีมนี่จริงๆแล้วมันมัน มันเนก็มองว่าบางครั้งเกินไปนะคะแต่ได้มีการแจ้งไปทางพี่ไก่ให้เตือนน้องแล้วนะคะแต่เดี๋ยวในเดือนหน้าเนี่ยจะดูผลอีกทีนะคะว่าน้องมีการปรับปรุงการทำงานดีขึ้นหรือเปล่านะคะพี่ก๊อฟ อ่า ส่วนของเงินเดือนสรุปเงินเดือนในเดือนนี้ก็ในขอจบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเนจะส่ง weekly ในเรื่องของ ซี อาร์ เอ็ม ในการตรวจสอบค่าน้ำมันให้พี่ก๊อฟอีกครั้งนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ